อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และคลิปนี้อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนครับผมพี่ๆน้องๆนะครับ สาวก PG ทั้งหลาย วันนี้ผม สัญจรนอนดึกมาพบกับผมคนดีคนเดิมครับผมสัญจรนอนดึกแล้วครับในช่องสัญจรครับ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำเกมครับผมหมูนำโชคหรือว่า Lucky Pikky ครับผม แต่ผมจะเรียกมันว่า หมูในอวย วันนี้ผมจะมา กินหมูหน่อย เพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมาซื้อ free spin ให้เพื่อนๆดูหรือว่า ซื้อ scatter เขาเรียกว่า scatter หรือ free spin ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมเรียก free spin จะซื้อที่ bet 100 บาท 3 ครั้งครับผม วันนี้ผมจะเอามันนะครับผม แต่เงินก็เงินจริงไงแหละครับผม แต่ผมจะเอามันแต่ถ้าเกิด ไม้แรกผมได้ผมก็จะเลิกเลย แต่ถ้าเกิด ไม้แรกไม่ได้ ไม้สองไม่ได้ ไม้สาม มันยังไม่ได้ ผมก็ต้องจะเลิกก่อน <laughs> เพราะว่าถ้าต่อไปผมอาจจะหมดเลย วันนี้พกเงินมาค่อนข้างที่จะ เยอะนิดนึงเพราะว่า เพิ่งได้บอลเมื่อคืนด้วย เมื่อคืนสเต็ปแตก แล้วก็ วันนี้ก็จะมาเสี่ยงโชคอีกนิดนึง ก่อนอื่นเลยครับผมก่อนรับชมคลิป ก่อนรับชมผมเล่นเกมนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยเฮ้ยเหี้ยตบปากที ขี้เกียจพูดเยอะแล้ว ขออนุญาตเข้าเกมก่อนนะครับผม หน้าตาเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ มาดูอัตราการจ่ายหรือว่าตารางการจ่ายก่อนนะครับ ตัว Y หรือ ตัวเพชรนะครับ หรือว่าเพชรจะจ่ายสูงสุดอยู่ที่ 50 บาทครับผม ตัว Q ต่ำสุด กับตัว J จะอยู่ที่ 5 บาทครับผมเพื่อนๆ หน้าตาเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับผม เราจะมาซื้อ free spin กันอย่างเดียววันนี้ไม่มีอะไรมากมาย bet 100 อย่างเดียวครับผม 3 ไม้เท่านั้น ให้โอกาสแค่ 3 ครั้ง แต่ครั้งแรกแตกเลย เลิก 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 เลิกกันก่อนอื่นนะครับผม ก่อนเล่นนะครับ ผมจะมาล้างหน้าไก่ก่อนเพื่อให้ AI จับทางเรายากนิดนึงนะครับผม ด้วยการ กด auto ไปที่ 30 ครั้ง สูตรของผมนะครับเพื่อนๆ auto 30 ครั้ง bet 3 บาท เพราะเราเล่นแค่ 3 ไม้ 3 ไม้เลิก ปล่อยมันเลย โอ้ช้าชิบหายขออนุญาตกดเทอร์โบเลยนะเร่งเครื่องนิดนึง ชอบเล่นเครื่อง เอ้า โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เข้า free spin เฉย ไหวปะเนี่ย ไอ้สัตว์ โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย เหลือจะเชื่อเพื่อน เหลือจะเชื่อเลยอะ ไอ้สัตว์ ฟุกชิบหาย นี่ล้างหน้าไก่เนี่ย ไอ้สัตว์ แดกตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอวะ ไม่ใช่แบบเบ็ดร้อยมึงแดกกูหมดแล้วนะเฮียไม่ได้นะ กินมันกินมัน กินมันไปกินมันไป กินมัน โหแตกดีมากเพื่อนๆไหลโคตรดีอ่ะไหลจัดอ่ะ โอ้โหไหลจัดอ่ะ300กำไรเห็นๆครับเพื่อนๆกำไรเน้นๆนะครับเพื่อนๆไม่คิดเยอะอ่ะ มาอีกดิ400กว่าบาทครับ โอ้โห ปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยมันเลยปล่อยมันไหลเลย ตอนนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากอ่ะเรามาคุยกันก่อนตอนนี้เรามาคุยกันก่อนปล่อยมันเป็นแล้วตามยถากรรมอ่ะเพราะเรา ล้อหลอกมันอยู่ตอนนี้เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจมาเป็นสมาชิก ในครอบครัวเดียวกันนะครับผม มาพูดคุยปรึกษาหรือว่ามีเทคนิคดีๆแนะนำนะครับผม มีเกมไหนที่เล่นแล้วแตกง่ายเวลาไหนที่ควรจะเล่นหรือเวลาไหนที่ไม่ควรจะเล่นบอกผมได้นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมลิงก์ใต้คอมเมนต์กดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับผม โอ้โห มาเด้ มาเด้ โอเค โอ้วายมาดีจัด เฮ้ยผมว่าไหลดีนะ ไหลดีมากไหลดีมาก ไหลดีมากวันนี้ สุดๆนะ เพื่อนๆ คือมันมีกำลังใจที่จะเล่นอ่ะ แบบว่ามันถึงมาแดกมันเลยอ่ะ เออดูดิ อยากให้เป็นแบบร้อยจริงๆไอ้เหี้ย โอ้โหดูดิ เพื่อนๆดูดิ สีดีเขาดูตอนแห้ง จริงๆนะสีดีดูตอนแห้งนี่ ตอนนี้ยังดูไม่ได้หรอกมันแฉะอยู่ เริ่มหมายแรกกันเลยครับผม เกริ่นไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ไม่มีเทคนิคอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยครับผมคือฝีมือล้วนๆน่ะคือใช้มือล้วนๆน่ะ ไม่มีเทคนิคไม่มีสูตรไม่มีอะไรเลยครับ วันนี้ จะมาเล่นโชว์เลย คือเอามันนะครับผมแต่ได้ผมเลิกเลยถ้าเสียขออนุญาตเล่นถึง3ไม้ถึงก็จะเลิก แต่ถ้าได้ไม้แรกผมเลิกเลย เนี่ยก็ลุยกันไปเลย โอเค มาดิ โหเพื่อนๆสงสัยได้เลิกแล้วแหละ อาหา โอ้โห 1,600ที่แม่งไหลดีว่ะ ไหลดิโอ้โหไม่ไหลเลย คูณ6 1,700มาอีกมาอีกคูณ7อีก อีกดิ โอ้โหอีก2 ครั้ง โอ้โหได้เท่าไหร่วะ 4,975 บาท หือขาดทุนนิดหน่อยครับผม ไงเราไม่กลัววันนี้ผมไปกับเพื่อนยาว ซื้ออีกแม่งเลยเพราะว่า3 ครั้งอยู่แล้วจะมาเล่นให้ดูอ่ะ3 รอบถ้าได้ผมก็จะเลิก แต่ขาดทุนนิดหน่อยนะวันนี้ไม่ได้ขาดทุนเยอะเพราะว่าไม้แรกก็กินมันมาเท่าไหร่แล้วจะไม่ให้กูแดกเลยเหรอวะไอสัตว์เด็ดแม่ อยากให้กูเลิกช้าเหรอกูอยากเลิกเร็วบ้างอ่ะ โอ้โห ไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะเพื่อน มีแต่ความสามารถล้วนๆอ่ะพูดง่ายเลย ดูดิ เหลืออีก5 หมุน เหลืออีก3 หมุนละโอ้ยเหี้ยเกลือ ไหลดิ ไหลดิ ไหลได้เปล่า ไหลดิไหลดิ โอ้ยเฮีย 6,000 กว่าขาดทุนอีกแล้ว โอ้ย มาสุดท้ายไอ้สัตว์จะแดกไหม ไอ้เหี้ย โอ้ กินกูให้กูกินบ้างเฮ้ยเหี้ยแม่จะแดกกูอย่างเดียวเลยเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไม่เล่นแม่งแล้วไอ้สัตว์เกมเนี้ย ไอ้สัตว์ โอ้โห เกมเก่งผมเลยเนี่ย ดูดิ ไหลดิ ต้องให้ครูไอ้สัตว์ต้องให้ครู แม่สัตว์ ต้องให้ครู มึงเนี่ยไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย ต้องให้ครู ไอ้สัตว์ โอ้โห ต้องให้ด่าต้องให้ด่าไงต้องให้ด่าไงไอ้สัตว์ต้องให้ด่าไงเย็ดแม่ ต้องให้ด่าไง ไอ้ดิ เราท้าย โอ้โห เฮีย โอเค 9,780 บาทถือว่าไม่ขาดทุนวันนี้ บวกนิดหน่อยครับผมนี่ผม ไม่มีเทคนิคเลยนะโชว์อยากโชว์ไงอยากแอคอยากอะไรไงไม่ใช่หรอกอยากแอคให้เพื่อนๆได้ดูกัน <laughs> วันนี้นะครับผมว่าก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมซื้อเป็นแต่ ไม่แนะนำนะครับ เปลืองเงิน คนที่ไม่ค่อยมีทุนนะผมแนะนำให้กดเองดีกว่าครับหรือว่ากด auto ไปเลยแต่อันนี้ เราพอจะมีนิดนึงอะครับไม่ได้ act นะแต่พอจะมีนิดนึง ก็เลยซื้อ free spin แม่งเลย3 ครั้ง เสือกไม่วันนี้ไม่ได้ไม่เสียเท่าไหร่ครับไม่เสียไม่ได้ไม่เสียเลยเล่นโชว์อ่ะพูดง่ายๆ วันนี้นะครับพอแค่นี้เลยพรุ่งนี้ว่ากันใหม่แต่ก่อนจากกันนะครับผมรบกวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วย พรุ่งนี้ผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูใหม่ครับเวลาเดิมเลย1 ทุ่มตรงพบกับผม สัญจรนอนดึกเช่นเคยครับผม วันนี้ กราบ ลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ